สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและก็ผู้ที่เข้ามารับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับหลังจาก ที่ ฉลองปีใหม่กันไปแล้วนะครับเราก็มา ตามต่อนะครับมาดูสูตรของ หวยลาวพัฒนาในงวดต้นปีกันใหม่นะครับ มาดูครับว่าสูตรนี้ยังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับของสูตร เริ่มต้นปีของ ปี สองพันหกสิบเจ็ด นะครับ ครับยังไงก็ให้ทุกๆคนนะครับโชคดีเริ่มต้นปีใหม่กันทุกๆคนนะครับขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ครับสำหรับสูตรลาวพัฒนาของเรานะครับงวดนี้ งวดวันที่สามนะครับสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สูตรนี้นะครับเราก็จะใช้ สูตร เป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมนะครับสูตรคิดคำนวณไม่ยากนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งตัวนี้เราก็จะใช้หลักแสนนะครับหลักแสน บวกกัน เจ็ดบวกหกก็จะเป็นสิบสามนะครับได้สาม สามมาบวกหน่วยบนอีกทีนะครับ สามบวกสี่ก็จะเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดตัวนี้เราลดหนึ่งแต้มนะครับเจ็ดเป็นหกนะครับ แล้วก็สูตรที่สองครับสูตรที่สองเราใช้ หลักร้อยนะครับบวกสิบนะครับ สามบวกห้าก็จะเป็นแปดนะครับตัวนี้เป็นแปด แล้วก็เอาห้าบวกสี่นะครับก็จะเป็นเก้า แปดบวกเก้านะครับก็จะได้สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดลบหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นแปดอ่ะเจ็ดเพิ่มนะครับเจ็ดเพิ่มหนึ่งแต้มก็จะเป็นแปดนะครับ แล้วก็เอาเจ็ดลบหนึ่งนะครับก็จะได้หก มันเป็นสูตรเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตำแหน่งที่เด่นตัวเดียวนะครับ แล้วก็สูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่เราจะเอา หลักหมื่นนะครับก็คือหก บวกด้วยสิบบนนะครับ หกบวกห้านะครับก็จะเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกแล้วก็มาบวกหน่วยบนอีกทีนะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวก สี่ ก็เป็นสิบห้านะครับได้ห้า ห้าตัวนี้นะครับบวกกับผลลัพธ์นะครับบวกกับตัวมันเองห้าบวกห้าก็จะได้ศูนย์นะครับ เป็นสูตรเด่นนะครับของ สี่ชุดนะครับเลขสี่ สี่สูตรนะครับ ครับเรามาดูงวดต่อมาครับ ออกห้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับก็เข้าที่เจ็ดนะครับเข้าเจ็ด สูตรที่สองก็เข้าเจ็ดนะครับ สูตรที่สามเข้าหกนะครับสูตรที่สี่ก็เข้าที่ห้านะครับ แล้วก็ต่อมาครับคำนวณได้ตามนี้ครับงวดต่อมาออกแปดเจ็ดกับแปดห้านะครับ สูตรแรกก็เข้าที่แปดครับ สูตรสองก็เข้าที่เจ็ดนะครับ สูตรที่สามเข้าที่ห้า สูตรที่สี่ก็เข้าที่ แปดนะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมาครับคำนวณได้ เจ็ด หก แปด เก้า เจ็ดแล้วก็ศูนย์กับห้านะครับเลขที่ออกก็คือ เจ็ดศูนย์เก้าห้านะครับก็เข้าที่เจ็ดครับ เข้าที่เก้า ตรงนี้เข้าเจ็ดนะครับ ตรงนี้เข้าทั้งศูนย์ทั้ง ห้านะครับ ครับคราวนี้เรามาดู งวด วันที่สามกันเลยนะครับวันนี้นะครับ เอาสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งเราก็จะใช้หลักแสนนะครับก็คือห้า บวกด้วยเจ็ดนะครับเป็นสิบสองนะครับ สิบสองบวกด้วยห้าครับก็จะเป็นสิบเจ็ดนะครับ ห้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบสองครับสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดลบหนึ่งแต้มนะครับเจ็ดก็จะเป็นหก สูตรที่สองครับสูตรที่สองเราใช้ หลักร้อยบวกหน่วยนะครับเก้า ศูนย์บวกเก้านะครับก็จะได้เก้า ศูนย์บวกเก้า แล้วก็เก้าบวกห้านะครับ หลักสิบบวกหน่วยบนนะครับเก้าบวกห้าก็จะเป็นสิบสี่นะครับ ได้สี่ คราวนี้เอาเก้าบวกสี่นะครับ เก้าบวกสี่ก็จะเป็นสิบสามนะครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามครับได้สาม สามนับเพิ่มหนึ่งนะครับบวกหนึ่งก็คือสี่ แล้วก็ เอาสามลบหนึ่งนะครับ สามตัวนี้นะครับที่เป็นผลลัพธ์นะครับสามลบหนึ่งก็จะได้สองนะครับ แล้วก็สูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่ เราจะเอา หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือเจ็ดนะครับ เจ็ดบวก สิบบนนะครับเจ็ดบวกเก้านะครับ เจ็ดบวกเก้าก็จะเป็นสิบหกนะครับ สิบหกบวกห้านะครับบวกหน่วยบนนะครับ ก็คือหลักหมื่นบวกสิบบนแล้วก็หน่วยบนนะครับ เจ็ดบวกเก้าก็จะเป็นสิบหกนะครับ สิบหกบวกห้าก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ สูตรที่สี่นะครับได้หนึ่ง หนึ่งตัวนี้ครับบวกกับตัวมันเองนะครับหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สอง เพราะฉะนั้นสูตรชนเด่นของเราก็คือเด่นสองนะครับ พอดีขยับไมค์นะครับพอดีแสงแดดส่องนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัด คราวนี้ครับเรามาจับคู่นะครับจับคู่ ในสี่ ชุด สี่สูตรของเรานะครับของวันนี้ สรุปนะครับเอาสูตร ของวันนี้นะครับ สรุปลาวนะครับ ของวันที่ วันที่สามนะครับ เดือนหนึ่ง หกเจ็ดนะครับพศหกเจ็ด เป็นงวดต้นปีนะครับ งวดต้นปี เด่นนะครับเด่นสอง เด่นสองนะครับแต่สูตรนี้ก็เดินเดินดีนะครับสูตรนี้เจ็ดกับหกนะครับ เจ็ดกับหกเป็นสูตรใช้ประจำนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันชนนะครับก็จะเอาเด่นที่สองนะครับ ครับแล้วคราวนี้เรามาจับคู่นะครับจับคู่เราเราจะเอาคู่ เราจะไม่จับหมดนะครับ เราจะเอาสามหนึ่งสี่สองนะครับ จับคู่ ชุดแรกนะครับสองตัว ก็จะได้ สามหนึ่งนะครับ สี่สองครับ แล้วก็เอาเด่นสองตัวนี้นะครับ เจ็ดสองกับหกสองนะครับ กับหกสอง นี่คือชุดสองตัวของเรานะครับ ของงวดวันที่สามนะครับเด่นสอง ก็ดูเป็นแนวทางไปนะครับ สูตรนี้ แล้วก็เราจะมาจับชุดสี่ตัวกันด้วยนะครับชุดสี่ตัวเราจะจับอย่างนี้นะครับคือเอาสาม สามแถวข้างบนนี้นะครับ สี่ตัวของเรานะครับก็จะได้ สามหนึ่งนะครับเจ็ดสอง แล้วก็ สี่สอง กับหกสองนะครับ ชุดสี่ตัวนะครับสองชุดนะครับ สูตรงวดแรกครับของ ปีใหม่นะครับของปีหกเจ็ดนะครับทำประกอบจับคู่ไม่เยอะนะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ชอบครับก็คือ หกสองนะครับกับเจ็ดสองนะครับ เพราะว่ามันเด่นสองนะครับ ตัวนี้เด่นสุดนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบก็ ผ่านนะครับ มาทำให้ดูตาม ตามสูตรนะครับอาจจะเข้าอาจจะหลุด ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับ เป็นชุดที่ ถ้าสูตรเดินทุกสูตรนะครับถ้าสูตรเดินทุกสูตรนะครับ อาจจะได้ ก็จะได้สูตรประมาณนี้นะครับได้เลขประมาณนี้นะครับได้ตัวเลข ของสูตรนี้นะครับไม่เยอะนะครับ เพราะว่าสูตรหกกับเจ็ดนี้สูตรตัวนี้นะครับใช้มาประจำนะครับเจ็ดกับหก ตัวเด่นของเรานะครับ เพราะถ้ามันมาชนกับตัวเด่นตัวนี้นะครับ เพราะส่วนมากนะครับดูจาก งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เด่นหกนะครับมันมาชนกับมันมาจับกับหกเจ็ดนะครับแล้วก็งวดนี้ ห้านะครับมันมาเข้าแปดห้านะครับ แล้วก็เจ็ดตัวนี้เจ็ดตัวนี้ ไม่จับคู่นะครับเป็นเป็นตัวชนนะครับมาจับศูนย์ตัวนี้ ส่วนตัวนี้สองนะครับงวดนี้สอง เป็นตัวเด่นนะครับเด่นที่สอง ก็ตามสูตรนะครับของวันนี้ ยังไงก็ ฝากผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ พิจารณานะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ ผิดถูกยังไงก็ว่าไปตามสูตรนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปลงสูตร ในงวดต่อๆไปนะครับ และสุดท้ายก็ขอให้สมาชิกและก็ผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านนะครับ โชคดีปีใหม่กันทุกทุกคนนะครับ ขอให้เลือกซื้อ หวยรวยเบอร์ ถูกซื้อแล้วขอให้ถูกนะครับ แล้วขอให้โชคดีครับ โชคดีเฮงๆปังๆกันตลอด ปีหกเจ็ดนะครับสำหรับหวย ไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวย ไทยแล้วก็หวยพัฒนานะครับ แล้วก็หวย ฮานอยนะครับหวยลาว ครับยังไงก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ โชคดี ร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกทุกคนนะครับ แล้วค่อยมาเจอกันในงวดต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ